สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นการใช้ Spreadsheet และ Python ในการหารากของสมการด้วยระเบียบวิธีการวางตัวผิดที่นะครับ เปิดฉากมาเนี่ยเราเห็นเราเห็นหน้าของ bisection อยู่เนี่ยก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะก๊อปทั้งชีตนี้ไปอยู่ชีตใหม่เลยนะครับ แล้วก็แก้แค่สูตรในการคำนวณค่า p แค่นั้นเองนะครับ ก็เลือกตรงมุมตรงนี้นะครับ copy แล้วก็มาที่อีกชีตหนึ่งแล้วก็มาเลือกตรงมุมระบายทั้งหมดอย่างนี้ แล้วก็แปะลงไป มาแก้หัวหัวเรื่องตรงนี้เป็นอะไรครับ false position นะครับ อ่ะแล้วทำยังไงต่อครับ ก็มาแก้สูตร p ตรงนี้ครับ ที่เนี้ยที่เดียว เรารู้ว่าสูตรของมันคืออะไรครับ p เท่ากับอะไรครับ ผมเปิดวงเล็บก่อนเนาะ เปิดวงเล็บก่อน แล้วก็หารด้วย แล้วก็ปิดวงเล็บไปด้วย อ่ะทีนี้ ทีนี้เราก็มาดูว่าในวงเล็บมีอะไรบ้างครับ A คูณ เอฟ บี นะครับ ลบ B คูณ เอฟ เอ หารด้วยใครครับ หารด้วย เอฟ บี ลบ เอฟ เอ นะครับ แล้วทำยังไงต่อ เราก็ copy สูตรตรงนี้ลงไปข้างล่างนะครับ ก็จะเห็นว่าผมไม่ได้ copy นะ ผมมาที่ไอ้ตรง อ่า ย้อนอีกที ย้อนอีกทีนะครับ ผมมาคลิกตรงเนี้ยนะครับ ตรงก้อนสี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับ ที่มันงอกออกตรงเนี้ย ดับเบิลคลิกปุ๊บเนี่ย มันก็จะทำไปจนจนสุดนะครับ มันเจอว่าสุดที่ ยี่สิบ มันก็จะทำไปจนสุด ซึ่งเราก็จะเห็นตัวหนังสือ stop เนี่ยออกมาที่ที่รอบที่ เก้า นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือคำตอบของเรานะครับ ก็คืออยู่ที่รอบที่ เก้า แล้วก็ได้ค่าเนี่ย หนึ่งจุดสามหกห้าสองสองเก้า อะไรนี่นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการสั่งสมอารยธรรมนะครับ ก็คือเราทำ bisection มาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ก๊อปทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็มาแก้สูตร แล้วก็แก้แค่นี้นะครับ ก็ได้แล้ว ก็จะเห็นว่าไอ้ตัว b เนี่ยยืนหยัดอยู่อยู่ตัวเดียวเลยคือที่เลขสอง ทีนี้ถามว่าถ้าเราไปใช้กับกับโจทย์ข้ออื่นจะต้องทำอะไรอีก ก็จะต้องมาแก้ฟังก์ชันในนี้ครับ ฟังก์ชันตรง เอฟ เอ เอฟ พี แล้วก็ เอฟ บี เนี่ย แต่จริงๆแก้ที่ เอฟ เอ ทีเดียวนะครับ แล้วก็ก๊อปมาจนถึง เอฟ บี เนี่ย สาม สามเซลล์นี้ แล้วก็ก๊อปยาวๆนะครับ อ่ะโอเค อันนี้สำหรับสำหรับ Spreadsheet ก็ก็แค่นี้นะครับ ง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ นโยบายเราก็คือเอ่อรีบสอนรีบเลิก เดี๋ยวเราไปดู Python ต่อนะครับ อ้าว มาดู Python นะครับ ตอนนี้เราก็ Copy ไฟล์เดิมนะครับ จาก bisection นะครับ copy มาเป็นชื่อ false position นะครับ เห็นชื่ออยู่ที่หัวตรงนี้นะครับ ก็ทุกอย่างก็จะเหมือนเดิม แต่ว่ายังเป็นของ bisection อยู่ ก็เริ่มแก้ไขให้มันเป็น false position นะครับ ก็คือเริ่มที่หัวเรื่องก่อนเลย false position นะครับ แล้วเราก็ลบคำว่า bisection ทิ้งไป ส่วนไอ้ตรง define นี่ผมก็ define เป็น false position นะครับ ใช้ underscore นะครับ ข้างล่าง ข้างล่างด้วยตรงส่วนที่ให้มันทำงานก็แก้เป็น false position นะครับ ก็ทุกอย่างมันต้องการเหมือนกันนะครับ ต้องการอะไรครับ ต้องการฟังก์ชัน ต้องการขอบซ้ายขอบขวา ต้องการจำนวนรอบ ต้องการค่าคลาดเคลื่อนยินยอมนะครับ ก็แก้สูตรอย่างเดียวเลย แก้สูตรตรงนี้นะครับ p เท่ากับอะไรครับ เปิดวงเล็บ a คูณ f b ลบ b คูณ f a ปิดวงเล็บ หารด้วยอะไรครับ เปิดวงเล็บอีกทีหนึ่ง f b ลบ f a ปิดวงเล็บอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ลบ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 ให้ step สามมันตรงกับชาวบ้านเขา เสร็จแล้วทำไงต่อครับ Copy สูตรนี้เนื่องจากว่าตรงนี้มันมีอยู่ สอง ที่นะครับ ก็คือในรอบที่ k เป็นศูนย์เนี่ยคำนวณไปทีหนึ่งแล้วก็รอบที่ k มากกว่าศูนย์ก็มีอีกที่หนึ่งนะครับ อ่ะ Copy แล้วก็เราก็ จัดแจงให้ไอ้เจ้า step ห้าอะไรเนี่ยนะครับ มาอยู่ตรงกับชาวบ้านเขานะครับ แล้วก็ save นะครับ save แล้วก็เป็นไงครับ run ก็ควรจะออกมาที่ เก้า รอบนะครับ อ่าออกมาที่ เก้า รอบนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยไป ตรงนี้ก็จะใช้ทั้ง Spreadsheet ทั้ง Python เนี่ยจะใช้อะไรอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ ในการสอบในกรณีที่อาจารย์เขาสั่งให้ทำด้วยระเบียบวิธีการวางตัวผิดที่นะครับ ก็ก็สามารถใช้ใช้ได้แบบใดแบบหนึ่งก็ได้ แล้วก็ลอกส่งเหมือนเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็ได้ไอเดียไปหมดแล้วนะครับ สวัสดีครับ